เหนือฟ้าเหนือฝนยังมีโค้ชอิชิครับที่รอแหกกฎธรรมชาติอยู่ ซึ่งก็เรียกได้ว่าอาเซียนฮือฮากันเลยทีเดียวครับ หลังจากทีมชาติไทยเราบุกกระหน่ำฟิลิปปินส์ไป 3-1 ส่งผลให้ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศเจอกับทีมชาติซีเรีย และก็เป็น 7 ปีที่รอคอยครับที่จะสามารถคว้าแชมป์คิงคัพได้ในปีนี้ โดยที่การเล่นวันนี้เนี่ยเรียกว่าลบภาพจำบอลไทยไปเลย ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบอลไทยเรา และมาเปิด 2 ข้อครับในเกมที่เราจะเจอกับซีเรีย โอกาสเป็นแชมป์มีสูงมากขนาดไหน โดยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ ผมเองก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยครับหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะฟิลิปปินส์ไป 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ 50 ไปเจอกับซีเรียทีมอันดับ 92 ของโลกนะครับ ตอนนี้เราขยับขึ้นมา 98 ของโลกแล้ว ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรพูดถึงกันเยอะมากครับ ทั้งรูปแบบการเล่นของไทยเราที่แตกต่างไปจากเดิมครับ เหมือนกับว่าลบภาพจำบอลไทย เกมรุกเนี่ยเราฝังชิป AI ไปเลยครับว่าต้องเล่นแบบไหน ส่วนเกมรับคู่หูมหาโหดคู่หูมหาปลัยอย่างเอเลสดอนเลาะกับโจนาธานเข็มดีก็เล่นกันได้เข้าใจดีเหลือเกินโดยล่าสุดครับอัดฉีดแบบจุกๆอีกแล้วกลับมาดามแป้งนะครับให้โบนัสกับทีมชาติไทย 1 ล้านบาทหลังจากที่เข้าชิงคิงคัพได้โอ้โห1 ล้านบาทรับทรัพย์ยาวๆอีกแล้วครับฟุตบอลไทยเราโดยการชนะฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ครับเราก็ผ่านเข้ารอบชิง แล้วก็สิ่งที่ต้องทึ่งกับกระแส fever บอลไทยเนี่ยคือแฟนบอลสงขลามาเข้าชมเนี่ย 19,000 คนนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจนายกสมาคมมาดามแป้งมากๆก็เลยต้องให้ไปเลย 1 ล้านบาทกับฟุตบอลไทยมาดามแป้งเองก็บอกนะครับว่าต้องขอบคุณผู้เล่นทุกคนนะที่ช่วยกันอย่างเต็มที่เป็นอีกหนึ่งเกมที่มันไม่ง่ายเลยครับเพราะด้วยเรื่องของสภาพอากาศและก็เรื่องของสภาพสนามเนี่ยทำให้เราเล่นในสไตล์ที่ถนัดไม่ได้เราก็ยังแก้เกมและเอาชนะมาได้โดยมาดามแป้งเองก็เห็นถึงความมุ่งมั่นครับแจกโบนัสซะเลย1 ล้านบาทเพราะว่าได้พูดกับทุกคนไว้แล้วก่อนเกมระหว่างที่นั่งรถบัสมาที่สนามบอลไทยเราก็รับไปอีก1 ล้านนะครับถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ยไม่อยากจะคิดครับว่าอาชีพจะขนาดไหนนี่เป็นแค่เริ่มต้นครับยังเหลืออีก1แมตช์ที่ต้องทำงานนี้ให้สำเร็จโดยหลังจบเกมครับกุนซือของฟิลิปปินส์เองก็มางัดปัญหาใหญ่นะว่าเหตุผลที่แพ้เราเนี่ยมันเพราะอะไรกันแน่ทั้งที่ช่วง 20 นาทีแรกเขาเล่นดีเหลือเกินครับทั้งฝั่งของอันสเบิร์ตกาเปยัสเนี่ยกุนซือของฟิลิปปินส์ครับออกมาเปิดใจว่าฟุตบอลของฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้เตรียมทีมเพื่อมาเจอกับสภาพอากาศลักษณะนี้ก็คือฝนตกหนักนะครับสนามเนี่ยแตกต่างจากที่ฝึกซ้อมมามากๆและตัวเขาเองครับก็พอใจกับ 20 นาทีแรกของทีมที่สู้กับทีมชาติไทยได้เพราะว่า ทั้ง2ทีมเนี่ยมีโอกาสทำประตูแต่ว่าพอฝนตกลงมานะครับประมาณ5นาทีเนี่ยหลังจากนั้นก็เสียการครองบอลทันทีครับแต่ว่าก่อนฝนตกลงมาประมาณ5นาทีครับโค้ชฟิลิปปินส์เนี่ยก็บอกว่าลูกทีมของเขาเนี่ยเสียการครองบอลและก็หลังจากฝนตกทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยแบบหน้ามือกับหลังมือนะครับฟิลิปปินส์ก็เปลี่ยนไปจริงๆครับหลังจากฝนตกเนี่ยโอ้โหรูปเกมฟิลิปปินส์เหมือนเล่นไม่ออกนะครับกลายเป็นไทยเราที่โหมบุกกระหน่ำซึ่งทางอัลเบิร์ตกาเปยัสเนี่ยก็ออกมาโทษสภาพอากาศแต่ว่าอีกคนนึงครับกุนซือสมองเพชรอย่างมาซาดะอิชิครับก็แหกกฎธรรมชาติไปเลยครับฟิลิปปินส์เนี่ยโทษฟ้าฝนใช่ไหมครับแต่ว่าโค้ชอิชิเนี่ยไม่โทษอะไรเลยครับพร้อมกับเปิดใจในเกมนี้นะครับเขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยด้วยสภาพอากาศที่เป็นแบบนี้คือฝนตกหนักแต่ก็ประทับใจแฟนบอลนะครับที่อยู่เชียร์กันเต็มสนามเลยแน่นอนว่ารายการนี้ต้องชนะ2เกมติดต่อกันถึงจะได้แชมป์นะครับถึงแม้ว่าเกมกับฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับเราก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับแต่ว่าเราก็ทำได้ดีกับสภาพสนามขนาดนี้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจและก็เก็บผลการแข่งขันที่เราต้องการมาได้แล้วโค้ชอิชิอิครับก็บอกถึงวงในเขาบอกว่าในช่วงพักครึ่งเนี่ยได้คุยกับนักฟุตบอลถึงสภาพสนามว่าเราต้องเล่นอย่างไรเราต้องเปลี่ยนตัวแบบไหนลงไปแล้วก็เล่นแบบไหนจะกดดันคู่แข่งได้คือเป็นการแก้เกมจริงๆนะครับผมก็มองเลยแหละว่าอิชิเนี่ยเพราะว่าในช่วงที่ฝนไม่ตกเราเล่นบอลกับพื้นครับคือมาเล่นได้ครับจ่ายบอลตามช่องแล้วก็ออกไปริมเส้นแต่ว่าพอฝนตกเนี่ยเราจะเล่นแบบโจมตีริมเส้นซะส่วนใหญ่นะครับคือเปิดเกมรุกริมเส้นซ้ายขวาอย่างเดียวเลยตรงกลางเราจะไม่เน้นเท่าไหร่แล้วโค้ชอิชิเนี่ยก็ได้สเกาซีเรียมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยได้ดูทั้งในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ต้นครึ่งหลังซึ่งซีเรียเนี่ยอิชิมองว่าพวกเขายืนตำแหน่งเกมรุกได้ดีแล้วอีกอย่างก็คือผู้เล่นที่เราต้องใช้ในเกมที่เจอกับซีเรียเนี่ยก็เป็นวิลเลียมไวเดเชอร์ครับในแมตช์เจอฟิลิปปินส์ก็เหมือนมีอาการบาดเจ็บแต่อิชิก็มาบอกแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรยังลงเล่นได้กับแมตช์ที่เจอกับซีเรียส่วนกัปตันทีมอย่างชนาธิปครับที่ท่าดีใจเนี่ยนอนกลางสนามซะเลยหลังจากที่ยิงขึ้นนำ 1-0 ชนาธิปเองครับเกมนี้ก็ถือว่ามีฟอร์มที่โดดเด่นนะประคับประคองน้องๆได้เลยครับเป็นตัวหลักยืนตัวหลักได้สบายๆยิ่งเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยว่าเอาตัวรอดได้แทบจะทุกจังหวะรวมถึงความแข็งแกร่งของเจ้าตัวด้วยซึ่งก็ได้ออกมาพูดถึงหลังเกมนี้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่านัดชิงเนี่ยมันมีความหมายสำหรับคนไทยทุกคนครับรวมถึงผู้เล่นบางคนก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้มาติดทีมชาติแต่ว่านัดแรกมันจะไม่มีความหมายเลยครับถ้านัด2เราไม่สามารถชนะได้ก็อยากให้แฟนๆสงขลาแฟนๆชาวไทยเนี่ยมาเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมและก็จะพยายามเอาชนะซีเรียคว้าแชมป์คิงครับครั้งนี้มาให้ได้ในรอบ7ปีนะครับ7ปีที่เรายังไม่สามารถคว้าแชมป์คิงคัพมาได้คือชนาธิปก็หวังเลยครับคือ7ปีนะครั้งล่าสุดที่เราได้แชมป์ก็เป็นปี 60 นู่นเลยครับย้อนไปยาวเลยในปีนั้นเราชิงกับเบลารุสแล้วก็ชนะจุดโทษไป 5-4 เป็นกวินที่เซฟจุดโทษประมาณ 2-3 ลูกนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดใครจำได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับซึ่งการที่เราชนะในเกมนี้ครับก็ส่งผลให้อันดับโลกของเราขยับขึ้นในทันทีครับบวกเพิ่ม 3.40 คะแนนจาก 1,223.6 คะแนนเนี่ยเพิ่มเป็น 226.46 คะแนนทำให้อันดับโลกอย่างไม่เป็นทางการนะครับจะขยับจากอันดับ 100 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 98 ของโลกส่วนอันดับอย่างเป็นทางการเนี่ยจะประกาศในวันที่ 24 ตุลาคมนี้และถ้าเกิดเราชนะซีเรียได้ในนัดชิงโอ้โหเราจะอันดับพุ่งขนาดไหนครับซีเรียเนี่ย 92 ของโลกเราตอนนี้ไม่เป็นทางการก็คือ 98 ของโลกสู้กันมันเลยครับแบบนี้โดยจะแข่งขันกันในวันที่ 14 ตุลาคมพัก 2 วันก็จะมาบู๊กันใหม่โดยล่าสุดโค้ชชีเองก็พานักกีฬาฟื้นฟูร่างกายครับลงสระว่ายน้ำผ่อนคลายกล้ามเนื้อซึ่งสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือการตัดเกรดผู้เล่นแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นกันทุกคนสำหรับเกมนี้ครับถ้าเกมไหนเราชนะเราจะเห็นวิธีการเล่นรูปแบบใหม่ในทันทีแต่ว่าเกมไหนที่เราแพ้เนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องเล่นเกมรับแต่เมื่อเราเล่นเกมรุกเราชนะได้เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่มากมายเลยครับเรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่การจัดตัวครับไม่น่าเชื่อนะเหล่ากูรูหลายๆคนเนี่ยหักปากกาเซียนหมดเลยครับโค้ชอิชิเลือกที่จะส่งผู้เล่นหน้าใหม่ลงสนามนะครับพักสุบนัทเหมือนตาพักสมบอยใจใจเด็ดรวมถึงพักสอสลักไหประโคนซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกตามากๆครับเพราะว่าปกติแล้วก็มักจะให้คู่นี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่เสมอแล้วนอกจากนี้ครับก็ให้โอกาสอภิสิทธิ์โสดาคาคณะคำยกลงประเดิมสนามเป็นตัวจริงในเกมแรกถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อยนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าสอบผ่านนะอภิสิทธิ์เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเล่นน่าพอใจเลยแต่ว่ายังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ส่วนคาคณะคนนี้ก็ถือว่าช่วย support วีรเทพได้ดีเลยครับก็เล่นด้วยกันอยู่แล้วในสโมสรเมืองทองก็ถือว่าเข้าใจกันเป็นอย่างดีแต่ก็ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าการที่ทั้งคณะกับอภิสิทธิ์ลงมาเนี่ยเกมรุกของเราไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่เกมรับทำได้ดีส่วนอีกคนหนึ่งครับ passion เต็ม 100% ก็คือโจนาธานเข็มดีครับเล่นแบบนี้เอาตัวจริงไปเลยยาวๆครับแม้ว่าโจนาธานเองจะพลาดไปเสียจังหวะลูกตีเสมอ1-1ให้กับฟิลิปปินส์แต่จะโทษโจนาธาน 100% ไม่ได้ครับเพราะสนามเนี่ยมันรับยากจริงๆครับบอลตกพื้นไม่รู้ว่าจะเด้งไปไหนซึ่งถ้าหันมามองภาพรวมผมว่าโจนาธานเข็มดีครับทำได้ดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นจังหวะอ่านเกมหรือเข้าสกัดเนี่ยแม่นยำแล้วก็ยังมีส่วนร่วมกับประตู 2-1 ครับเพราะเป็นผู้สวิตช์บอลจากแดนหลังไปริมเส้นฝั่งขวาให้กับเจริญศักดิ์วงกรแอสซิสต์ให้กับสุบนัทโมงเข้าไปจดจ่อการเล่นที่มี passion สูงแล้วก็การเข้าบอลแม่นยำแบบนี้เอาตัวจริงไปยาวๆนะครับยังไม่เห็นเลยกองหลังที่ดีกว่าโจนาธานในทีมชาติไทยตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นจริงๆนะครับก็คู่กับเอเดนดอลเลาะแล้วยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปใหญ่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มาตรฐานสูงมากนะครับและอีกคนนึงก็เป็นเจริญศักดิ์วงกรนี่นะครับขึ้นสุดลงสุดเล่นร่วมกับโจนาธานได้ดีมากๆครับจังหวะเปิดจังหวะไปกับบอลริมเส้นต้องยกให้เขาจริงๆครับเจริญศักดิ์วงกรถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อทำประตูครับโอกาสยิงมีนะจังหวะที่เขาหลุดไปเนี่ยผมคิดว่าไม่พลาดถ้าเป็นไทยลีกไม่พลาดแน่นอนสำหรับเจริญศักดิ์ครับแต่นี่เป็นทีมชาติความเด็ดขาดมันก็ต้องเด็ดขาดกว่า สโมสรอยู่แล้ว อีกคนนึงครับพี่ใหญ่ชนาธิปสงกระสินครับคนนี้รู้มือกันเป็นอย่างดีกับทีมชาติไทยเรียกว่าอิชิเนี่ยให้อิสระเต็มที่กับชนาธิปนะครับจะเป็นตัวที่คอยเปลี่ยนสวิตช์บอลจังหวะไหนโซนไหนที่มันไปไม่ได้มันตันหมดแล้วเนี่ยชนาธิปเองก็จะเป็นคนสวิตช์บอลแล้วก็พาบอลไปข้างหน้าอยู่ตลอดวิธีการเล่นแบบนี้ครับผมว่ามันเหมาะกับชนาธิปมากๆที่เล่นคนเดียวเหมือนกับตอนที่เล่นอยู่กับซัปโปโรครับชนาธิปเล่นตำแหน่งนี้แล้วโค้ชมิชาเนี่ยแล้วซัปโปโรดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่มากๆเล่นแบบอิสระครับจะจ่ายยังไงก็จ่ายจะไปไหนก็ไปสร้างสรรค์เกมรุกสร้างสรรค์จังหวะได้ดีสุดๆสำหรับชนาธิปนะครับอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นปรเมศอาจวิไลครับศูนย์หน้าจากเมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเล่นหน้าคู่กับสุภชัยได้เลยเพราะว่าเป็นกองหน้าที่ความสามารถเฉพาะตัวสูงครับไปกับบอลได้ดีแล้วก็เก็บบอลไว้กับตัวได้ดีมากไม่ว่าจะลงสนามตอนไหนก็มักจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ในการเก็บบอลนะครับและครึ่งหลังกุนซือสมองเพชรของเราอย่างโค้ชอิชิครับก็แสดงให้เห็นว่าเป็นกุนซือที่มีแท็กติกหลากหลายแหกกฎธรรมชาติเหนือธรรมชาติเลยก็ว่าได้นะครับครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นเกมรุกแบบเต็มสูบเลยครับส่งสุมนัสลงมาส่งสุภชัยลงมามันทำให้เกมรุกของเราล้วนๆเลยคือ 4-5 คนกับตำแหน่งกองหน้าเหลือไว้แค่วีรเทพป้อมพันธ์ครับเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮบอลเพียงคนเดียวแล้วก็ปล่อยให้ปรเมศเล่นเกมรุกเต็มเหนียวพร้อมกับชนาธิปเจริญศักดิ์สุพนัสสุภชัยเราต้องการประตูจริงๆนะครับพอเล่นแบบนี้ปั๊บจุดเปลี่ยนเกิดทันทีเกมรุกของเราดูดุดันขึ้นมานะครับไปกับบอลได้มีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งครับซึ่งการเล่นลักษณะนี้เราจะไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่กับโซนเอเชียนะครับอาเซียนเนี่ยเราเล่นได้เพราะมันเท่ากับว่ามีกองกลางเพียง1คนเท่านั้นนี่อาจจะเป็นแท็กติกใหม่ก็ได้ที่เราจะใช้ในปีนี้หรือว่าจะใช้เล่นกับซีเรียคือเล่นเกมรุกแบบเต็มสูบครับศักยภาพของผู้เล่นเกมรุกของเราก็มีดีกันทุกคนเอาตัวรอดได้ยิงประตูได้การเจอกับซีเรียเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นแมตช์ที่น่าดูมากๆถ้าเกิดชนะได้อันดับโลกพุ่งขึ้นอีกแน่นอนก็รอตามเชียร์กันสำหรับการแข่งขันคิงครับรอบชิงชนะเลิศที่ไทยเราจะพบกับซีเรียในวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมครับเวลา 19:30 น.แฟนๆก็รอชมกันได้นะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย